สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะก็เป็นการอัปเดตเกมนะว่าวันนี้จะมีอัปเดตอะไรนะก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วนะ <laughs> อ่ะก็หนึ่งในหัวข้อเลยก็คือทางด้านของตัวละครทางเทงูนะได้การปรับมาจากทางด้านของ SP เป็น UR เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะอ่ะอันเนี้ยเป็นหนึ่งในหัวข้อที่มีการอัปเดตนั่นเองนะซึ่งก็ ค่อนข้างเดี๋ยวนี้จะมาพูดถึงเนื้อหาของทางเทงูด้วยแล้วก็เนื้อหาของการอัปเดตด้วยแล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวมาพูดเลยรวมๆก่อน เนื้อหาจากการอัปเดตเนื้อหาข้อแรกเลยนั่นก็คือตัวละครใหม่เข้ามาจะเป็นทางด้านของ ทันจิโร่ร่างอสูรนั่นเองนะจะเป็นร่างที่แบบโดนเซลมุซัน เข้าไปรวมร่างในตัวใช่ไหมน่าจะพูดอย่างนั้นหรือว่าโดนมุซันสิงอะไรประมาณนั้นนะ อ่ะก็จะเป็นทันจิโร่ร่างใหม่นะก็เป็นระดับ UR เป็นธาตุพิเศษเป็นธาตุพิเศษแล้วก็มีเอฟเฟกต์กัปตันด้วยนะอันนี้ถือว่าเป็นตัวละครที่ อยู่ระดับ UR เนี่ยพอยอมรับได้แต่ว่าถ้าตัวละครถัดไปเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดตัวละครถัดไปที่ควรเข้าเนี่ยมันน่าจะเป็นทางด้านของเซนิสึเราต้องลองดูตอนเซนิสึอ่ะถ้าเซนิสึมาเป็นระดับ UR ก็แปลว่าตัวละครถัดไปเนี่ยมันก็เป็น UR หมดทุกตัวแล้วแหละแล้วก็ตัวในอนาคตถ้าจะสูงกว่านี้ก็เป็น LR หรืออะไรประมาณนั้นมันก็คงไม่ย้อนมาเป็น SP หรอกซึ่ง SP เนี่ยแม่งเข้ามาค่อนข้างน้อยมากนะจริงๆเนี่ย3 4 5 6 6ตัวเอง มี SP อยู่ 6 ตัว แล้วก็ที่เหลือเป็น UR UR ซะส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็น meta ของ UR แล้วแหละนะ <laughs> มาเดี๋ยวนี้จะมาดูการทางด้านของทันจิโร่นะ skill นี้ก็ไปหาอ่านกันเองแล้วกันนะ เอฟเฟกเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละมีโล่มีลด speed คู่ต่อสู้เป็น stack ได้ มีลดพลังโจมตี แล้วก็มีสถานะ fear นะ แล้วก็ ทางด้านของ ulti อันนี้เป็นเอฟเฟกกับตันก็จะเป็นทางด้านของการ เพิ่ม debuff resist แล้วก็ debuff accessory คือ เขาเรียกว่าอะไรป้องกัน debuff โอกาสที่จะโดน debuff เนี่ยน้อยลง แล้วก็โอกาสที่จะทำ debuff ใส่คู่ต่อสู้เนี่ยเยอะขึ้นประมาณนี้ อันนี้คือเอฟเฟกต์กัปตัน แล้วก็ทางด้านของ ulti เนี่ยก็จะทำการลด damage resist คู่ต่อสู้ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ blood darkness share อะไรทุกอย่างเนี่ยประมาณนี้แล้วก็ทางด้านของ passive เนี่ยก็จะมีเนี่ยปุ๊บทางนี้เอาไปหาอ่านตรงนี้แล้วกันนะนี่ <laughs> โอเค ประมาณนี้แล้วก็ อันที่ผมอยากพูดถึงเนี่ยก็คือจะเป็นทางด้านของ UR อันนี้คือจะพูดถึง UR ทุกตัวนะ UR ทุกตัวเลยอ่ะเอฟเฟกต์ UR เนี่ยเราจะรู้กันว่ามันมีอยู่ 40มีอยู่ 4 ระดับเนาะมีเลเวล 40 อยู่ ซึ่งอันที่แตกต่างกันเนี่ยมันจะเป็นเลเวล 30 อ่ะตัวละคร SP มันจะมีตันแค่เลเวล 30 แล้วซึ่งเอฟเฟกต์30 เนี่ยคือเอฟเฟกต์สุดท้ายที่ดีที่สุดละ แต่ถ้าเป็นตัวละคร UR เนี่ยเอฟเฟกต์30 เนี่ยมันจะค่อนข้างห่วยแตกมาก บอกเลยว่ามันอัพแล้วมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ ต้องบอกตามตรงเลยอัพแล้วไม่ค่อยคุ้มอะถ้าอย่างทันจิโร่เนี่ย อันนี้คือ speed บวก 40 แล้วก็ถ้าเลือดต่ำกว่า 50%เนี่ยจะได้รับ speed 20%อันเนี้ยพอยอมรับได้ อันนี้คือ speed บวก 40 หน่วยนะแล้วนี่บวก 20%อันนี้พอยอมรับได้ คือเอฟเฟกเนี่ยค่อนข้างดีพอสมควรต้องบอกอย่างนี้เอฟเฟกเลเวล30 เนี่ยดีพอสมควร แต่ว่าถ้าอย่างของ มูซันของมูซันเนี่ยก็ดีนะ เมื่อเริ่ม turn เนี่ยเพื่อนทั้งหมดเนี่ยจะได้รับ speed 30% เอฟเฟกประมาณเนี้ยก็ถือว่าค่อนข้างดีถือว่าคุ้มในการอัพอยู่แต่ว่ามันจะมีอยู่อีก 2 ตัวเนี่ย ไอ้2ตัวเนี่ยอะโดมะบวก30ตอนบวก30 speed บวก20หน่วย20หน่วยนะไม่ใช่20ไม่ใช่ 20% นะ บวก20หน่วยไอ้เหี้ยแม่งคุ้มตรงไหนเนี่ยถามจริงถามจริงมันคุ้มตรงไหนเนี่ยบวก30ซึ่ง UR เนี่ยรู้กันว่าตัวละคร UR เนี่ยการบวกอาวุธเฉพาะเนี่ยมันค่อนข้างยากแล้วก็ใช้ของอัพเนี่ยแปลกไปกว่าตัวละครปกติ ซึ่งมันใช้อัพเยอะมากๆแล้วก็เนี่ยบวก30เนี่ยได้ speed บวก20หน่วยเนี่ยคุ้มตรงไหนอะถามจริง บวก30 speed บวก20หน่วยไม่คุ้มไม่มีความคุ้มเลย แล้วก็ฮังเรงูที่ปรับมาใหม่จากปกติเอฟเฟกต์สุดท้ายเนี่ยผมจำเอฟเฟกต์ตอนSP ไม่ได้ว่าเอฟเฟกต์เนี่ยเป็นเอฟเฟกต์ตอนเอฟเฟกต์40เนี่ยเป็นเอฟเฟกต์ตอน30หรือเปล่านะแต่ว่าพอเปลี่ยนมาเป็น UR เนี่ยเอฟเฟกต์40เนี่ยอ่ะมันก็เป็นเอฟเฟกต์นี้ใช่ไหมแต่ว่าเอฟเฟกต์ตอน30เนี่ยคือบวก speed แค่20แม่งไม่คุ้มไอ้เหี้ยไม่คุ้มปกติฮังเทงูกูเก่งกว่านี้พอปรับมาเป็น UR ปุ๊บฮังเทงูกูกระจอก กระจอกลงเลย <laughs> ต้องบอกว่ากระจอกลงเลยแล้วก็ อันนี้ผมก็ยังอัพไม่ถึง3ไม่ถึง40มันจะเริ่มมาที่30ถึง31ประมาณนี้แล้วก็ใช้ของอัพอีกซึ่งแม่งใช้อัพเยอะมาก เดี๋ยวผมต้องไปดูของอันนี้ก่อนมูซันเนี่ยมูซันกูยังมีแค่ขั้น9อยู่เลยเนี่ย อันนี้ใช้100ขวด ในการอัพขั้น10แปลว่า อันนี้ตอนเลเวล40ก็น่าจะต้องใช้ขวดสีฟ้าด้วยแต่ไม่แน่ใจว่าใช้เท่าไหร่เอาจริงเนี่ยผมอัพมาเนี่ยตั้งแต่ประมาณ31จนถึง37เนี่ยผมใช้ไปประมาณเกือบ 2,000 ขวด ใช้ไปเกือบประมาณ 2,000 ขวดได้นะน่าจะประมาณนั้นนะพันกว่า 1,400 1,500อะไรประมาณเนี้ยซึ่งเยอะมากแต่ว่าเอฟเฟกต์ที่ได้มาเนี่ยคือบวกแค่20เนี่ยอันนี้คือกระจอกมากผมว่ามันควรตัวละคร UR ทุกตัวเนี่ยเอฟเฟกต์ตอน30เนี่ยมันควรจะดีกว่านี้คือคุณควรจะเพิ่มเอฟเฟกต์เข้ามาใหม่ให้มันเก่งกว่านี้ไม่ใช่แค่การแบบเพิ่ม speed 20 หน่วยอย่างเงี้ยมันไม่มีประโยชน์จริงไม่มีประโยชน์ ถ้ามันจะ buff หรืออะไรจริงๆเนี่ยผมว่าเป็นเหมือนทันจิโร่หรือว่าเป็นของมุซันอย่างเงี้ยอะมุซันเนี่ยเอฟเฟกต์ก็คือมันได้ speed 30% ทั้งทีมได้ speed 30 หน่วยทั้งทีมนี่ยังพอว่าเก่งอยู่ต่อให้มันได้เป็นแค่30เนี่ยแต่ว่ามันได้ทั้งทีมนี่ก็ถือว่าได้อยู่แล้วก็มีเอฟเฟกต์เนี่ยbad all target อันนี้ก็ถือว่าได้อยู่แล้วก็ถ้าอย่างทันจิโร่เนี่ย speed บวก40หน่วยซึ่งเยอะมากตัวละครปกติ UR เนี่ยมันจะบวกแค่20อันนี้บวก40หน่วยแล้วก็เลือดต่ำกว่า50บวก 20% อันนี้ก็ถือว่ายอมรับได้ถือว่าค่อนข้างมีประโยชน์แต่ว่าไอ้2ตัวเนี้ยที่บวกแค่20หน่วยเนี่ยแม่งห่วยแตกมากควรจะไปปรับใหม่นะควรจะไปปรับใหม่ให้มันดีกว่านี้อันนี้คือพูดตามตรงเลยอะมาตัวละครใหม่เป็นทางด้านของทันจิโร่นะเป็นร่างอสูรตรงนี้เป็นธาตุพิเศษแล้วก็เป็นอันนี้ปกตินะอะแล้วก็เป็นทางด้านของ กรอบโปรไฟล์กับ skin ตัวละครเดี๋ยวเราให้ดูก่อนแป๊บนึง อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรเรียกโปรไฟล์อะโปรไฟล์ตัวละครนี่จะเป็นทางด้านของอันนี้เป็นทันจิโร่ร่างอสูรปกติแล้วก็มีอันนี้เป็นทางด้านของ skin แต่ว่าที่แปลกเลยคือมันไม่มีทางด้านของ เขาเรียกว่าอะไรนะมินิอะ ไม่มีเป็นทางด้านของมินิทันจิโร่ร่าง มินิทันจิโร่ร่างอสูรนี่ก็แปลกเหมือนกันนะปกติมันจะมาแบบ3อันเนี้ยอย่างโดมะเป็นโดมะปกติเป็นโดมะ skin แล้วก็เป็นมินิโดมะแต่นี่คือมันมาแค่2อันเดี๋ยวต้องรอตอนกิจกรรมมันมาอีกทีหนึ่งนะว่ามันจะเป็นยังไงนะหรือว่ามันอาจจะหาให้พิเศษหรืออะไรก็แล้วแต่ละกันนะอ่ะมาทางด้านของกรอบตัวละครของทันจิโร่นะจะเป็นทางด้านของกรอบนี้นี่ ถือว่าสวยนะผมว่ากรอบมันถือว่าสวยเลยแหละนั่นแหละแต่ว่า ทำยาก <laughs> อ่ะ แล้วก็กรอบของฮาริงูเนี่ยก็ไม่มีกรอบใหม่นะฮาริงูเนี่ยที่เปลี่ยนจาก SP เป็น UR มันก็ไม่ได้มีกรอบใหม่หรือว่ากรอบอะไรเพิ่มขึ้นมานะก็กรอบเดิมเพราะผมมาไล่ดูแล้วมันไม่มีกรอบใหม่เพิ่มแล้วก็มีอันนี้กรอบครบรอบ1ปีของเกมนะก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ตอนไหนนะแล้วก็ไอ้พวกกรอบเนี่ย Lunar Year เนี่ยพระจันทร์เต็มดวงใช่ไหม Lunar Year หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็ Christmas Eve เนี่ยคริสต์มาส จนผ่านมาแล้วไอ้เหี้ยแม่งกรอบก็ยังไม่เห็นจะได้เลย Amazing Night อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นคืนอันไหนเหมือนกันแล้วก็ Lover เขาเรียกว่าอะไรนะ เดือนแห่งความรักอะกุมภาวันวาเลนไทน์อะอันนี้น่าจะเป็น Valentine Day ไหม Valentine Day event อันเนี้ยแม่งก็ยังไม่มาอันนี้เป็น Lunar Year เป็นวาเลนไทน์นี่เป็นคริสต์มาสอ๋อนี่ฮาโลวีนฮาโลวีนฮาโลวีนตอนปีที่แล้วก็ไม่มา วาเลนไทน์ปีนี้ก็ไม่มาปีที่แล้วอะพอ ทราบได้เพราะปีที่แล้วมันเริ่มตอนกลางปีอะวาเลนไทน์ก็เลยไม่มาคริสต์มาสปีที่แล้วก็ไม่มา Lunar Year ไอเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นLunar Year นี่มันคืออะไรนะขออภัยด้วยแล้วก็Children Day อันนี้ไม่แน่ใจว่าอะไรเป็น นั่นแหละช่างหัวมันเถอะ <laughs> อ่ะแล้วก็เป็นทางด้านของ skin ตัวละครเป็นทางด้านของอันนี้ นี่นี่เป็นปกติอ่ะอันนี้เป็นทางด้านของ skin ผมบอกเลยว่ามันเท่มาก <laughs> เท่มากอันนี้ผมบอกเลยมันเท่โคตรเท่แล้วก็มีแบบเป็นลวดลายอสูรแบบเต็มตัวปกติเนี่ยทันจิโร่ตรงหน้ามันก็จะมีเป็นรูปปานไปเลยใช่ไหมแล้วก็พอเป็นนี้ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมตรงอกตรงอะไรเงี้ยมันก็จะมีลายอสูรเพิ่มขึ้นมานะก็เท่ดีนะแล้วก็ skin ทุกอย่างเนี่ยรวมๆเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างสวยสวยเลยอ่ะสวยสวยสวย <laughs> สวยใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากนะแต่ของโดมาเนี่ยผมว่ามันดูเทอะทะไปหน่อยนะ เนี่ยมีอีกหลายอันนะช่วงนี้ไม่ได้เติมเลยก็เลยไม่ ได้ซื้ออะไรสักอย่างอ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับทางด้านของ skin ทันจิโร่นั่นเองนะซึ่งเดี๋ยวในเกมก็ กิจกรรมเนี่ยน่าจะอีก2วันนะเพราะว่าตอนนี้กิจกรรมเหลือประมาณ1วันอีก กิจกรรมปัจจุบันเนี่ยเหลือ1วันอีก14ชั่วโมงเพราะฉะนั้นแล้วก็อีก2วันวันนี้วันอะไรวะ วันนี้วันพุธ กิจกรรมจะมาประมาณวันศุกร์นะกิจกรรมใหม่จะมาวันศุกร์ปกติจะมาวันพฤหัสนะแต่ว่ามันน่าจะผ่านตอนช่วง กุมภาที่มันมีอยู่แค่28 29วันเพราะฉะนั้นแล้วกิจกรรมมันเลยอาจจะเลื่อนได้นะประมาณนี้อ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันนะว่าจะมีอะไรแล้วก็ ถ้าในประกาศตามเนื้อหาหลังจาก skin หลังจากอะไรไปแล้วอ่ะมันจะมีอันนึงคือเป็นทางด้านของอันนี้ เป็นร้าน VIP เป็นร้านค้า VIP มันจะ reset ให้นะอันเนี้ย reset ให้ทั้งหมดนะซึ่ง reset ทำไมก็ไม่รู้นะ อันเก่าผมยังซื้อไม่หมดเลย ถ้าจำไม่ผิดอันเก่าผมเนี่ยน่าจะเหลือประมาณสัก V12 13 4 15 อะไรประมาณเนี้ยที่ยังไม่ได้ซื้อนะ ก็เขารีมาให้นะ ไม่ได้มีประโยชน์นะจริงมารีเนี่ยดีกว่า อันเนี้ย เนี่ยกิจกรรมเลเวลเนี่ยมารีกิจกรรมเลเวลเนี่ยดีกว่านะ ตั้งแต่เกมเปิดมากิจกรรมเลเวลเนี่ยรีแค่1ครั้งอ่ะรีแค่1ครั้ง ผมว่ามารีเนี่ยมันดีกว่านะทำให้ผู้เล่นเนี่ยเติมน่าจะดีกว่า เพราะว่ามันได้เพชรค่อนข้างคุ้มในราคา 575 บาทเนี่ยได้ประมาณ 40,000 กว่าเพชรเนี่ยค่อนข้างคุ้มมากรีเนี่ยคุ้มกว่านะอ่ะแล้วก็จะเป็นทางด้านของการรวมเซิร์ฟนะเซิร์ฟ131 ถึงเซิร์ฟ230 นะโอ้รวม100เซิร์ฟเลยนะนี้ก็ถือว่าดีอ่ะเซิร์ฟหลังๆเขาจะได้แบบ active กันหน่อย มันจะได้แบบมีผู้เล่นเยอะๆขึ้นหน่อยนะ ประมาณนั้นอ่ะโอเคคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับทางด้านของการอัปเดตเกมนะปัจจุบันนะว่ามีอะไรบ้างนะ ก็เดี๋ยวรอดู อีกทีว่าจะเป็นยังไงตอนกิจกรรมแล้วกันนะ น่าจะเว้นว่างไว้วันหนึ่งอ่ะโอเคคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้ายเพจด้านขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม